สวัสดีครับ พบกับพวกเราพาลูกเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุพรรณบุรีนะครับ
อย่างไรก็ตาม พิธีอันนี้นั้น ซึ่งตามที่เคยทำนายมา ก็ถูกต้องตามที่ เทียนได้จุดนะครับ และวิธีดูตามที่ผมได้เรียนแล้วว่าให้ดูที่น้ำตาเทียน เทียนลุกโชติช่วงชัชวาลน้ำตาเทียนหยดมากแสดงว่าฝนฟ้าดี แล้วก็ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าดูที่น้ำตาเทียนที่ไหลลงมา ดังนั้นเทียนนี้ก็ได้ทำเป็นประจำ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเราพาลูกเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุพรรณบุรี
ไปกันเลย
ไปกันเลยจ้า
จากนั้น จึงเคลื่อนทัพหลวงมาถึงเมืองสุพรรณบุรี ข้ามลำน้ำสุพรรณ ตั้งมั่นที่หนองสาหร่าย
ครับ
พระมหาอุปราช
โน่นชาย
เมื่อทรงทราบข่าวกรุงศรีอยุธยา ทรงรับสั่งให้เคลื่อนทัพออกจากตะพัง
ชาย ชายมาดูนี่ คนป่าลูกลิงที่ไหนแล้ว ชี้ดิ ชี้ดิ
ลุงจี ลุงกาลา ลุงกาลาไปไหนยะในการมา
ก่อนแล้วสิงโตรอกันก่อน
เออ และเอาที่คอย
สวัสดีครับ พบกับพวกเราพาลูกเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุพรรณบุรีนะครับ
อย่างไรก็ตาม พิธีอันนี้นั้น ซึ่งตามที่เคยทำนายมา ก็ถูกต้องตามที่เทียนได้จุดนะครับ และวิธีดูตามที่ผมได้เรียนแล้วว่าให้ดูที่น้ำตาเทียน เทียนลุกโชติช่วงชัชวาลน้ำตาเทียนหยดมากแสดงว่าฝนฟ้าดี แล้วก็ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าดูที่น้ำตาเทียนที่ไหลลงมา ดังนั้นพิธีอันนี้ก็ได้ทำเป็นประจำ
เจอไหมเจอไหม มันจะเจออยู่อันนี้แหละ
ได้แล้ว
ได้กี่อันแล้ว
สอง
สองอันแล้วใช่ไหม นี่เราอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
แต่กูก็ไม่กลัวแค่นี้
ก็จะมีเครื่องไหโบราณ
ซึ่งผลสุดท้ายก็ไม่พบแร่ปรอทตามที่เล่าลือ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม และความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติของเมืองสุพรรณได้เป็นอย่างดี สุนทรภู่และคณะ
อันนี้อะไร น้ำมันลานกระบือเหรอ
ตรงนู้นมาขยะ น้ำมันดิบเขาขุดหาน้ำมันดิบ ก็มีคนอยู่คนเดียว เฮ้ย ก็เห็นวัดไหม